แล้วก็ไปบ้าน
มาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังมา ไล่ฟ้า อะไรนะ บ้านไร่ฟ้าเคียงธารนะครับ ทางเข้าก็จะเป็นลูกรังนิดหน่อย น่าจะใช่แล้ว
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เขาก็ พอเรามาถึงนะครับ เราก็จอดรถนะครับ เดินสำรวจพื้นที่กางเต็นท์นะครับ ดูว่าเราจะลงเต็นท์ตรงไหนดี อันนี้ผมจองมาแล้วนะครับ ผ่านทาง Facebook คิดบริการท่านละ 200 บาทนะครับ และต้องนำขยะกลับบ้านเองนะครับ แล้วผมก็ได้ตรงนี้นะครับ เป็นมุมสุดของลานกางเต็นท์นะครับ ก็จะได้วิวนี้ครับ
เตรียมทำต้มยำนะครับ ต้มยำโป๊แตก แล้วเราก็จะใส่เห็ดนะครับ มาเตรียมหมูกระทะละ
เอาแล้วว่าเอามากินยังไงคือสดๆเลยเหรอ
ใช่
อืมต้มยำกุ้งอร่อย
แล้วก็
อันกินอยู่ต้มยำกุ้งอร่อย
เมนูวันนี้เป็น หมูกระทะ กุ้งกระทะ แล้วก็มีต้มยำกุ้ง
อร่อย
ต้มยำกุ้งอร่อยเหรอ
อืม ไม่ได้
แล้วก็ไปบ้านแม่แบบวันอังคาร แต่ไปถึงก็กลับสักวันเสาร์
ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไว้ไป
อันนี้จะเป็นภายในเต็นท์นะครับ มีนอนไปแล้ว1คน
สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บ้านไร่ฟ้าเคียงธาร เมื่อคืนก็มีฝนตกมาเล็กน้อยนะครับ อากาศเย็นครับ ต้องนอนห่มผ้ากันสบายครับ
ครับเราก็จะพามาดูตรงบริเวณห้องน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ก่อนเข้านะครับก็ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ห้องน้ำจะแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่อาบน้ำกับส่วน อะไรนะ ส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ ห้ามเด็กอาบเพียงลำพังนะครับตรงนี้ก็จะมีกฎระเบียบต่างๆนะครับ 21 นาฬิกางดการล้างจานและประกอบอาหารที่ครัวนะครับ 22 นาฬิกางดกิจกรรมทุกประเภทเงียบสนิทเคารพการพักผ่อนของผู้อื่นนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ก็คือห้ามใช้แอร์เคลื่อนที่กระทะไฟฟ้าเตาปิ้งนะครับ เอ๊ะทำไมเราอ่านขึ้นไป <laughs> ไม่รบกวนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กหรือสัตว์เลี้ยงนะครับ มาดูห้องน้ำ ก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับ พร้อมกับ สบู่นะครับ นี่ก็จะมีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วยนะครับ โอเค เปิดไฟ ห้องน้ำห้องอาบน้ำมี4ห้องนะครับ นี่ให้ดูห้องหนึ่ง ความพิเศษก็คือ นี่ครับ เป็นตัวน้ำร้อน น้ำเย็นนะครับ แบบโรงแรมนะครับ อุณหภูมิค่อนข้างเสถียรนะครับ ไปโรงแรมบางที่ยังร้อนๆหนาวๆ แต่ที่นี่อุณหภูมิคงที่นะครับ ลองมาแล้วนะครับเมื่อคืน แล้วก็จะมีเป็นโซนมีม่านกั้นนะครับ เป็นโซนแห้งนะครับ จะมีที่แขวน ครับ ไดร์เป่าผมนะครับ ไม่ต้องเตรียมมานะครับ ไดร์เป่าผมตัวแรงนะครับ มีปลั๊กไฟ มีกระจกแต่งหน้าของผู้หญิง แอบของห้องน้ำผู้หญิงไม่มีคนนะครับ ห้องน้ำหญิงก็จะมี3ห้องนะครับ แล้วก็มาดูตรงห้องน้ำชาย ให้ดูตรงนี้นะครับ มี3ห้องนะครับ เป็นชักโครก3ห้อง แล้วก็มีที่ล้างหน้าเหมือนกัน แปรงฟัน มีสายฉีดก้นนะครับ จะให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ มีสายฉีดนะครับ ไปดูโถฉี่ด้านหลัง โถฉี่ก็จะมี3โถนะครับ ก็บริเวณข้างห้องน้ำนะครับก็จะเป็นครัวนะครับ ครัวกลางให้ยืมนะครับ มี แบบไมโครเวฟ มีจานให้ยืมนะครับจาน มีกระทะ มีเตานะครับ เตาให้ยืม ก็มีที่ล้างจาน มีโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็ น้ำร้อนให้บริการเวลา 6 โมงถึง 9 โมงนะครับ มีหม้อมีตะแกรงปิ้งมีซึ้ง มีหมดอะครับ อุปกรณ์ทำกับข้าว ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ แล้วก็ก่อนถึงลานจอดรถก็จะเจอ ลานกางเต็นท์ที่1อันนี้ผมพาเดินเลาะๆมานะครับ พามาดูตรงน้ำตกส่วนที่1ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตก1นะครับน้ำตกที่1ผมตั้งชื่อเอง ก็จะมีเรือนะครับมีเรือ มีน้ำตกเล่นน้ำได้นะครับมีทางลงเล่นน้ำนะครับ แดดเริ่มมาแล้ว แล้วก็จะเป็นส่วนของพื้นที่กางเต็นท์นะครับลานจอดรถที่เราเดินตะกี้นี้ พื้นที่กางเต็นท์1 2ตรงนี้น่าจะได้3ส่วนสเต็ปล่าง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบัวใหญ่บัวใหญ่ ครับ หญ้านุ่มๆนะครับ นะครับ ก็จะมีเป็นปลั๊กไฟมี ปลั๊กไฟเยอะนะครับที่นี่ ให้ดูรอบๆแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำจุดที่หน้ากลางจุดที่หน้ากลางนะครับก็จะมีตรงนี้ใต้ต้นไผ่ เป็นหัวมุมของโค้งน้ำนะครับ ตอนเช้ามาก็ยังไม่ร้อนนะครับ นี่ครับมีต้นไผ่บังแดดให้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นตรงต้นไผ่พอดีนะครับนี่จุดนี้ พระอาทิตย์แลมๆมานี่ครับ จุดนี้ถือว่าดีครับ แล้วก็ได้เห็นวิวน้ำตกตรงนี้นะครับ ฟังเสียงน้ำตกนะครับกลางคืน ก็จะมีภูเขาน้อยๆอย่างนี้ ภูเขาน้อยๆนะครับหนึ่งลูก ก็จะมีบัวใหญ่ให้ดูนะครับ บัวใหญ่ พอถัดจากมุมนี้นะครับก็ จะมีอีกลานหนึ่งนะครับฝั่งโน้น ซึ่งก็เดินไกลห้องน้ำหน่อยหนึ่ง ก็จะมีจุดอาบน้ำตรงนี้นะครับ ที่อาบน้ำ แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรตะแกรง ที่ยื่นออกมานะครับไปนั่งถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนี้ดีกว่า ตะข่ายยืดๆ ก็ลงได้อยู่ครับ เพราะแมลงอะไรเต็มน้ำเลย แมงมุมน้ำครับ ถ่ายรูปสวยครับให้เพื่อนนั่งตรง นี้แล้วเราก็มายืนจากตรงนี้ก็ถ่ายสวยดีครับ โค้งน้ำพอดีแต่เสียดายวันนี้น้ำไม่เป็นสีฟ้า เพราะว่าพี่เขาบอกว่ามีคนมาขุดดินอยู่ตรงเหนือน้ำนะครับน้ำก็เลยกลายเป็น สีโคลนๆนะครับปกติน้ำจะเป็นสีฟ้านะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างรูปนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติ
กลับมาสู่เต็นท์ของเราแล้วนะครับ อันนี้ที่เรากางไว้เมื่อคืน ไปห้องน้ำเหรอ ที่เราเลือกกางตรงนี้เพราะว่านี่ครับ ใกล้ปลั๊กหนึ่ง แล้วก็มีไฟอยู่ด้านบนหนึ่งแล้วก็ใกล้น้ำตกตรงนี้นะครับ เป็นน้ำตกที่ น่าจะใหญ่ที่สุดใน ลานกางเต็นท์นี้นะครับ แล้วก็มีทางลงไป แล้วก็ ที่สำคัญเวลาถ่ายรูปเต็นท์เราขึ้นมา ก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ พอถ่ายขึ้นไปปุ๊บ นะครับมันก็จะ สวยๆครับแต่เมื่อคืนมันมีหมาข้างนอกมาคุ้ยขยะ ต้องเก็บขยะให้ดีนะครับนี่เดี๋ยวผมต้องไปเก็บต่อ มุมนี้น้ำเริ่มเป็นสีฟ้าหน่อยอย่างแล้วนี่ เมื่อวานขุ่นเลย
เราก็กลับมาที่เต็นท์นะครับ ต้มน้ำร้อนเพื่อ กินกาแฟกันในเช้าวันนี้นะครับ
ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเขาใหญ่เทือกเขาเขาใหญ่
ก็มาต่อกันด้วยการทำอาหารเช้าแบบง่ายๆนะครับ
มีงู เดี๋ยวกุ้ง จี
เป็นไส้กรอกขนมปัง แล้วก็จะมีเป็นไข่ดาวนะครับ หมูสับรวนเค็มครับ
กระทะน้อยนะ
กินอะไรดีอ่ะ
ลองไปฟังเสียงน้ำตกยามเช้านะครับ ก็สดชื่นดีครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับทุกคนครับ